สวัสดีค่ะหมออ้อค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักประจำเดือนเมษายน 2564 นี้ค่ะชาวราศีสิงห์เป็นคิวของชาวราศีสิงห์นะคะสวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ทุกท่านเป็นยังไงคะเดือนที่ผ่านมาและเดือนนี้ที่จะเข้ามาถึงเดือนเมษา โชคดีมีความสุขกันทุกคนไหมจ้ารักษาสุขภาพด้วยนะอากาศร้อนนะคะช่วงนี้เนาะเข้าเดือนเมษายนแล้วอากาศค่อนข้างจะร้อนจิตใจก็อย่าร้อนตามไปด้วยนะคะชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยานะคะ เป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักประจำเดือนเมษายน 2564 ชาวราศีสิงห์หรือ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ การแบ่งวันที่ก็แบ่งวันที่ตาม โหราศาสตร์ไทยค่ะหรือบางคนบางท่านจะยึดหลักโหราศาสตร์ของชาวตะวันตกก็ได้นะคะไม่มีปัญหานะตรงไหนตรงกับท่านก็ใช้หลักตรงนั้นได้เลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูในเรื่องราวการงานการเงินความรัก ดวงโดยรวมของ ชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะจะเป็นยังไงคะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวหมออ้อนะคะจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่10ใบให้กับท่านนะคะสำหรับดวงโดยรวมของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน 1ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบ10ใบแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะไพ่ใบแรกพลังงานของคุณชาวราศีสิงห์ไพ่ใบแรกการงานการเงินความรักประจำเดือนเมษายนนี้ฉันจะได้ไพ่อะไรไพ่ใบแรกเป็น Knight of Cups อัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะ Two of Swords สองดาบค่ะ Two of Cups ว้าวเกิดอะไรขึ้นนะเป็นในเรื่องดีๆของความรักเห็นออกมาจากไพ่เลยค่ะชาวราศีสิงห์เกิดอะไรขึ้นกับท่านคะในความรักความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ เป็น The Lover Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะ Five of Cups The High Priestess Ten of Wands Six of Pentacles 6เหรียญค่ะ และไพ่ใบสรุปของท่าน The Hierophant พระสังฆราชนะคะ ชาวราศีสิงห์นะไพ่ใบแรกไพ่พลังงานของท่าน ท่านได้ Knight of Cups ค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงคะเดือนนี้ พลังงานความรู้สึกของท่านใบแรกเลยนะ บอกว่านะคะ ตัวตนของท่านมองได้ว่าเป็นเรื่องราวของความรักอารมณ์ของความรักความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ เป็นในเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับ ความรักความใคร่อะไรเข้ามาในจุดนี้นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ ไม่แน่ว่าบางคนบางท่านนะคะ มีการเข้ามาของใครบางคนในความสัมพันธ์นะคะ เนาะเราจะมาดูในเรื่องความรักในไพ่โดยรวมของท่านอีกทีหนึ่งนะคะ แยกย่อยในเรื่องความรักนะ แต่เหมือนกับว่ามีการเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักใหม่ๆ มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมคะเดือนนี้ มีอะไรเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ท่านไหมชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษาหรือมีอะไรเข้ามาทำให้ท่านรู้สึก fresh มีความสุข มีการเดินทางเข้ามาของใครบางคนในความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกไหมคะชาวราศีสิงห์ การงานนะคะชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ การงานของท่านนะคะผลิดอกออกผลดีมากๆเลยนะคะในช่วงเดือนเมษาที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะ บางคนบางท่านได้รับโบนัสได้รับเงินไปแล้วนะคะจาก เรื่องของเจ้านายเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดู หรือบางคนบางท่าน ได้เงินอะไรบางอย่างได้งานได้ความเมตตาได้ความรักท่านช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษในเรื่องที่ทำงานค่ะเจ้านายรักเจ้านายให้ความเมตตาเจ้านายให้ความเอ็นดูค่ะมีการจ่ายโบนัสมีการให้อะไรบางอย่างนะเหมือนกับหรือบางคนบางท่านนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของ Product หรือการค้าขายออนไลน์ใดๆก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้ท่านมือขึ้นทีเดียวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยท่านแล้วนะคะท่านอธิษฐานอันใดไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านแล้วค่ะท่านขอไว้ในเรื่องของการงานท่านขอไว้ในเรื่องของโชคลาภหรือท่านขอไว้ในเรื่องของการเงินใดๆก็แล้วแต่นะมีการประทานพรมาให้ท่านแล้วเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์นะคะท่านจะได้พบกับ บางอย่างเรื่องราวดีๆบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นกับท่านด้วยมีการประทานพรมีการให้อะไรบางอย่างมีการได้รับอะไรบางอย่างจากบุคคลที่ให้ความรักให้ความเคารพให้ความ อุปถัมภ์ค้ำชูให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ท่านคนคนนั้นก็คือกัลยาณมิตรของท่านนั่นเองนะคะสังเกตไว้นี่ให้ดีๆแม้ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าบางคนบางท่านค่ะก็ยัง ไม่สบายใจใน สิ่งที่ตัวเองได้มาแล้วอาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะในเรื่องของการเงินนะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินนะจ๊ะ ในเรื่องของการเงินเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินของท่านนะคะบางคนบางท่านมีเรื่องของโชคดีการเงินจากคู่รักค่ะการเงินเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาจากคนรักนะคะเห็นชัดได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีสิงห์มีการอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรบางอย่างจากเรื่องราวดีๆจากความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การ ประทานพรให้กับท่านนะสิ่งท่านไปขอพรไปขอบนบานศาลกล่าวอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ บนบานศาลกล่าวอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ประทานพรแก่ท่าน ในเดือนนี้เลยค่ะท่านให้ความรักความเมตตาท่านให้สิ่งที่ เขาได้ขอไว้นะคะบางคนบางท่านไม่แน่นะคะปีใหม่สงกรานต์นี้ศกไทยค่ะอาจจะมีข่าวดีๆนะคะเกิดขึ้นแว่วๆนะคะอาจจะมีการกลับบ้านไปแล้วก็ทำเรื่องของผูกข้อต่อแขนข้อไม้ข้อมือเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ ตกลงกันได้เคลียร์กันได้ก็พากันหอบเงินหอบทองค่ะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆจากการที่คุณสองคนเก็บช่วยกันนะคะกลับบ้านแล้วก็ไปผูกข้อต่อแขนทำพิธีเล็กๆในเรื่องของเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะเรามาดูเป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลยนะคะชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ได้ไพ่สวยงามทีเดียวนะ เรามาดูในเรื่องของด้านความรักกันดีกว่าค่ะท่านที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้นะชาวราศีสิงห์ ค่อนข้างจะ มีเสน่ห์ทีเดียวค่ะเสน่ห์ลุ่มลึกนะคะจะคิดการอ่านการงานใดก็มีความสำเร็จไปด้วยดีค่ะท่านเป็นคนมีเสน่ห์นะมีคนเมียงมองเข้ามาหาท่านด้วยนะคะสังเกตอาจจะเป็นสามีชาวธาตุ น้ำเข้ามานะคะมีนกรกฎพิจิกอาจจะเข้ามาเมียงมองเข้ามาจีบท่านด้วยก็ได้นะคะชาวโสดบางคนไม่ได้โสดสนิทค่ะโสดแล้วก็แอบมีกิ๊กแอบมีความสัมพันธ์ลับๆเก็บแอบซ่อนไว้ด้วยก็ได้ชาวโสดบางคนมีเสน่ห์เหลือเกินค่ะคนมีคู่แอบมาชอบแอบมารักแอบมาหลงไหลใคร่ดีในเสน่ห์ของท่านนะคะเนื่องจากท่านมีเสน่ห์ลุ่มลึก โดนใจเข้าเหลือเกินอาจจะโดนใจชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะเขาอาจจะเข้ามาจีบเข้ามาเมียงเข้ามามองอยากจะมาสร้างความสัมพันธ์ดีๆให้กับชาวโสดนะคะโสดก็ใช่ว่าจะโสดสนิทนะโสดสวยและรวยมากโสดหล่อและมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะเดือนนี้นะครบถ้วนสมบูรณ์ทีเดียวชาวราศีสิงห์ค่ะ เรามาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วก็ยังคงยึดมั่นเป็นปึกแผ่นในด้านความรักของตัวเองนะ เป็นคนที่ ดูแลครอบครัวดีค่ะ ทั้งสองคนก็ทั้งสามีภรรยานะร่วมกันหาเงินสามารถอยากจะสร้างครอบครัว อยากจะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้ครอบครัวนะคะ เริ่มเก็บเงินเก็บทองได้แล้วนะคะ เริ่มจะสร้างภาระอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาในครอบครัวบางคนบางท่านอยากจะมีการ ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรสร้างเหมือนสร้างภาระขึ้นมานะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะท่านก็ทำงานหาเงินได้เงินมาเก็บเงินมาก้อนก็เอามาแชร์กันนะว่านะคะ ระหว่างสามีภรรยาระหว่างคนรักของท่านนะ เริ่มสร้างครอบครัวค่ะ เริ่มมีเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัวเกิดขึ้นกับท่านนะคะ สร้างภาระให้ตัวเอง ภาระนี้สร้างขึ้นมาก็เพื่ออนาคตของครอบครัวนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะยังก็คงยังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คลุมเครือกันไปนะ ก็ ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูกันไปนะคะ พูดคุยกันไปนะคะ ก็ยังเป็นคนที่ มีความรักมีเสน่ห์ต่อ คนรักคู่ครองของท่าน หรือคนที่มีความคนรักคู่ครองหมายถึงคนที่ไม่ได้คอมมิตเมนต์นะคะ หมายถึงว่าคู่ของท่านคนที่ท่านคุยอยู่เนี่ยก็ยังคงให้ความเมตตายังคงอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอยู่นะคะ ถึงจะเป็นคนที่เป็นความคนรักในความลับก็แล้วแต่นะ แต่ก็ยังให้การอุปถัมภ์ค้ำชูกันอยู่ยังไม่ หนีจากร้างลาห่างหายกันไปไหนนะคะ ยังคงเป็นภาระแบกกันอยู่นี่นะคะ ไปไหนไม่ได้เลย ยังติดอยู่ตรงนี้นะ ยังไม่พบว่าจะเลิกคบจบความสัมพันธ์นะคะ ท่านที่มีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ก็ไม่อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีคอมมิตเมนต์ขึ้นมาได้ในเดือนเมษายนนี้นะจ๊ะชาวราศีสิงห์นะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เอาละค่ะชาวราศีสิงห์ในเดือน เมษายนนี้นะคะ การงานการเงินความรักมาดูไพ่ใบสรุปกันก่อนเลยค่ะไพ่ใบสรุปนะคะเป็น The Hierophant นะคะ ช่วงเดือนนี้นะท่านนะคะได้รับ ความ ประทานพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ท่านได้รับพรหรือไม่งั้นก็ผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาความเอ็นดูต่อท่านนะคะ จะไปตกแต่งไปขอภรรยาคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ อยากจะผูกข้อต่อแขนนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้พระอรหันต์ในบ้านนะคะ ท่านก็อวยพรให้กับเราได้พบความรักดีๆ ได้พบสิ่งใหม่ในชีวิตอดีตที่ผ่านมาอาจจะล้มเหลวกับความรักจบ ความสัมพันธ์เครียด และก็มีการอกหักช้ำรักในอดีตที่ผ่านมาไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นศกใหม่ เริ่มต้นปีใหม่ไทยค่ะ เดือนเมษายน 2564 ชาวราศีสิงห์ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาสู่ท่านแล้วนะคะ คำแนะนำค่ะบางคนบางท่านก็ขอให้เข้าวัดทำบุญกันไว้เยอะๆนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้เดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ไปทำบุญเข้าวัดในช่วงปีใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ก็ขอให้ได้รับความสุขความสมหวังในช่วงปีใหม่นะคะ ทุกๆท่านเลยชาวราศีสิงห์เมษายน 2564 ค่ะเอาละค่ะสำหรับเรื่องราวของไพ่นะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะ ก็เป็นเรื่องราวของจากการอ่านไพ่โดยรวมจ้าไม่ได้ระบุเจาะจงนะว่าเป็นของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านที่เข้ามาชมก็ใช้วิจารณญาณชมแล้วก็ให้ชมไว้เพื่อความบันเทิงชมไว้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงใจนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนี้ อาจจะเกิดขึ้น บ้างไม่เกิดขึ้นบ้าง ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆ จากคำแนะนำจากไพ่ตรงไหนดีก็จิบจับกลับไปใช้กับชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ดีไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะนะ ชาวราศีสิงห์นะสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถือว่า เป็นคนที่มีเคมีตรงกัน บุญสัมพันธ์กับหมออ้อนะคะ เคมีตรงกันก็ถึงได้มาเจอ เรื่องราวในไพ่นี้และเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีสิงห์การงานการเงินความรักของเดือนเมษายน 2564 ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ